ท่านพี่ราม ข้าต้องช่วยท่านพี่สีดาให้ได้
โอม
สอนแห่งลักษมัน
ช้าก่อนน้องลักษมันลูกศรอาจพลาดไปโดนท่านพี่สีดาของเจ้าได้
เฮ้ย
องค์รามแห่งอโยเดียตามมาจนได้สินะข้า จะเป็นคู่ปรับให้ท่านเอง
บังอาจไอ้ปีศาจอย่างเจ้าไม่ต้องถึงมือท่านพี่รามหรอก
เจ้า เจ้า เจ้าเป็นใคร
ฮะ นี่เจ้าไม่รู้จักข้าองค์ลักษมันผู้เลอโฉมจริงๆงั้นหรือ
ไม่รู้จัก
ฮะ โอมสอนแห่งลักษมันจงเปล่งประกายรู้จักข้าเอาไว้ด้วย ท่านพี่ราม
ลักษมัน
น้องจะปกป้องท่านพี่ให้ได้
เหตุใดท่านต้องทำเช่นนี้ราชาทศกัณฐ์
องค์รามท่านเองก็น่าจะรู้ดี ว่าพลังสติในตัวแม่นางสีดา กำลังจะลืมตาตื่นขึ้นแล้ว จงดับสูญ
โอม องค์นารายณ์จงสถิต ศรนารายณ์จงบังเกิด
เก่งกาจ สมคำร่ำลือจริงๆ
ท่านพี่ข้ากลับมาช่วยแล้ว
ลักษมัน